กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พบพ้อกับช่อง Saowanee in Sweden ยามมาโชว์แซ่บโชว์ไห้อีกแล้วนะจ๊ะนะทุกคน มื้อนี้สาวน้อยได้อาหารสิงโตนะจ๊ะมาฝากทุกคนจ้ะทุกคนจ้า มีสามอย่างนะจ๊ะเนาะ บ่มีตับจ้ะทุกคนจ้า ตับบ่มีนะจ๊ะเนาะ มีเนื้อหยังล่ะหือ น่องลายจ้ะทุกคนจ้า โอ้ย สาวน้อยก็ลืมแล้วจ้ะเนาะ เนื้อน่องลายจ้ะทุกคนจ้า กองอ้อยเท็ดอ้อยเนาะอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะทุกคน แล้วก็นำเสนอเนาะจ้ะเนาะ หัวใจจ้าทุกคนจ้า แล้วก็ โอ้ย ตับเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย บ่แม่นตับจ้ะทุกคนจ้า อันนี้เป็นหัวใจเนาะจ้ะเนาะ แม่นบ่ล่ะหือ หัวใจอันนี้จ้ะทุกคนจ้า หัวใจงัวเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ลิ้นจ้ะทุกคน เออ ลิ้น <laughs> จ้ะ ลืมจ้ะ ลิ้น แล้วก็หัวใจ หัวใจบ่ได้เสริมยายเล็กมา ลิ้นจ้ะทุกคน แล้วก็หัวใจนะจ๊ะ มาพี่น้องจ้า มาอยากมาแซ่บกับสาวเหลือน้อยเลยเนาะจ้ะเนาะ ก่อนอื่นเฮาสิไปหน้ามาหลัง นี่เลยจ้ะ จวดก่อนนะจ๊ะ ถ่ายพยาธิก่อนจ้ะทุกคนจ้ะ ว้าว โชว์บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ติดเหลืองจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นว่าเอาเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ้ะ โชว์น้อยๆ นิดๆ น้อยๆ ได้จ้ะทุกคนจ้ะ ไม่อยากมาแซ่บกับสาวเหลือน้อยเลยเนาะจ้ะเนาะ มาพี่น้องจ๋า บ่หลายไก่ห่างเนาะจ้ะเนาะ ถ่ายพยาธิจ้ะ ว้าว คำใหญ่ใหญ่ สะเดา มันก็ยังกระแซ่บ มาพี่น้อง ลองลิ้นจ้ะ หัวใจ ว้าว แต่ผู้ใดก็เตะโกโก้อย่างเดียวเลยจ้ะ คนจ๋า แข้วสาวน้อยบ่ค่อยดีเนาะจ้ะเนาะ ว้าว แซ่บ เนื้อน่องลาย แซ่บ โอ้ย อยากกินทั้งงาทั้งกิ่งให้หมดเลย ถ้าบ่เหนียวเนี่ย อยากปลูกเด้เนาะ แต่บ่เกิดจ้ะทุกคนจ๋า เกิดบ่เป็นเนาะจ้ะเนาะ เย็นจ้ะ นะ งามๆ ว้าว เอา Oh my God ว้าว ว้าว เผ็ด พริกนี่เผ็ดเผ็ดจ้ะทุกคนจ๋า 2 ปีแล้วเนาะจ้ะเนาะ สาวน้อยมาจากเมืองไทยจ้ะ ยังเผ็ดคือเก่าจ้ะทุกคนจ๋า อัศจรรย์ ความเผ็ดยังอยู่เสย โอ้ เผ็ดพริกป่น กินไปจ่มไปเท่านี้ กินไปจ่มไปจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บ จัดไปสองโต หัวใจจ้ะทุกคน โอ้ เผ็ดอัศจรรย์ โอ้ น้ำตาสาวย้อย <coughs> น้ำตาย้อยเลยจ้ะทุกคนจ๋า เผ็ดโพดโพ เขา โอเคจ้ะทุกคนจ๋า กราบขอบบุญและขอบคุณมากมายนะจ๊ะนะ ที่เข้ามารับชมรับเบิ่งช่อง Saowanee in Sweden จ้ะทุกคนจ๋า โอ้ เผ็ดโพดโพเลยนะจ๊ะเนาะ ตอนนี้เนาะจ๊ะเนาะ ไปแล้วจ้า กราบสวัสดีเนาะจ๊ะเนาะ บ๊ายบายจ้า